สวัสดีครับอยู่กับผม Mercury วันนี้เราอยู่กับเกม DragonBall SparkingZero เกมต่อสู้ที่มาแรงที่สุดในตอนนี้นั่นเอง วันนี้ผมมาเล่นศึกชิงเจ้ายุทธภพกันนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็นโหมด ต่อสู้แบบแก้ไขได้นะ กำหนดเองนั่นแหละ มา เรามาอยู่กับโหมดแรกครับผมโหมดศึกชิงเจ้ายุทธภพ มาครับตัวละครที่ผมจะเลือกเล่นในวันนี้ก็น่าจะเป็นโกคู ร่างแบบ จิตดับกายกายดับจิต ย่อ สู้ของผมคือหยำฉานั่นเอง ฝึกวิชาเหรอ นายมาชวนทั้งทีฉันเป็นคู่ฝึกให้ก็ได้ ครับเริ่มมาหยำฉาชาร์จเกตแล้วผมโดน combo โดนหยำฉา combo โอ้โห พุ่งเข้าไปตรงนี้ผมพุ่งกลับไปต่อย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 ที่อะไรของกูอ๋อ โดน combo ครับร้อย โดนชาร์จพลังโอ้ my god ใช้ท่าต่อสู้อันงดงามอันตรายผมควรลี้ภัยดีกว่าไหมเนี่ย โอ้คนดูหายหมดสนรกเอียมฉาผมหลบมาด้านหลังชาร์จพลังต่อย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  combo โดนยำฉาหลบได้และต่อยเตะออกไปนอกและก็จบเกม แล้วคนต่อไปคือลีคูม ได้เวลาเล่นซนอย่างแสนสนุกแล้วจ้า เอาละฮะผมพุ่งเข้าไปครับเตะ และต่อยพร้อมกันแล้วหลบไปด้านหลังหลบไปด้านหลังแล้วเตะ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 ต่อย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 หลบบินหลบบินหลบพุ่งไปต่อยต่อยต่อย combo combo แม่งกันได้ไอ้สัตว์ หลบหลบหลบแล้วพุ่งเข้าไปต่อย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 แบบนี้โอ้โหแม่งกันได้อีกแล้วเตะกูออกมาด้านนอกกูพุ่งเข้าไปแบบนี้หลบหลังต่อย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  combo combo โอ้โหหลบอีกแล้วฟึบหลบข้างหลบข้างชาร์จพลังชาร์จเกตเตะ ต่อย ถอยนะครับถอยตั้งหลักปึ๊บปึ๊บหลบหลบชาร์จพลังต่อยออกไปด้านนอก อย่างหลบได้ ซ้ายต่อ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 ยโอ้โหกันกูอีกแล้ว พุ่งเข้าไป combo ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ บอลเกกี้ เรียบร้อย อะไรวะเนี่ย เย่ชนะเลิศ โหมดนั้นมันง่ายเกินผมมาเล่นโหมดกำหนดต่อสู้ดีกว่าครับฝั่งผมมีโกเทนแล้วก็เป็นโบลี่และฝั่งตรงข้ามเป็น จอมมันบูกับเบจิต้าล่างเทพ เริ่มเลย เล่นต่อสู้กับแกน่าสนุกดี เฮ้คู่ต่อสู้คือคุณบูเหรอเราจะเอาชนะได้ไหมเนี่ย เอาละฮะกูพุ่งเข้าไปแล้วเตะเตะเตะคุณบูแบบนี้คอมบูคอมบูโอ้โหคุณบูคุณบูคุณบูเตะครู จอมบันบูจอมบูโอ้โห กูเป็นแค่เด็กตัวน้อยๆไอสัตว์ลูกคนสุดท้องยัดแม่นี่ไง พลังงั้นลุยแล้วนะปาหิน ไม่มันกากจังวะ ครับหลบซ้ายพุ่งไป combo สองวันบูปิวไปนู่นแล้วบินกลับมา ชาร์จเกต เตะโอ้โห โดนกูปาหินเด็กกระโปงปาหิน อยากหน้าต่างบ้านแตกไม่ลุง กระแทกเลย อะไรวะเนี่ยเฮียตัวอย่างกาก ชาร์จเกต พลังขั้นสุดพลังคลื่นเต่าขั้นซุปเปอร์ โอ้ยโอ้ย เอาชิบหายแล้วกดผิด มันเป็นเด็กกระโปรงปลาหินใส่หน้าต่างเฉยชาร์จเกต นี่ไงเตะชาร์จเกต เต็มหลอดปุ๊บกูกดผิดอีกแล้ว ตึกพังเลย เอาละคอยดูเถอะพลังคลื่นเต่า โอ้โหจอมันบูเดี้ยงเลย ครับคนต่อไปเบจิต้า ศัตรูพ่อกูเหรอ มึงเคยแปลงร่างเป็นลิงที่จะฆ่าพ่อกูเหรอไอ้สัตว์ เจ้ากูเจ้ากูเจ้ากูอุ้ยโดนหลบซ้ายหลบขวาเบจิต้าเบจิต้าปิว ทำไงครับโกเทน ชาร์จพลังเกต เตะแบบนี้เตะว่าวด้วยโกเทน มึงเป็นชยานนท์ไหมเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยังไงฮะยังไงฮะ กูนิ่งทำไมครับเนี่ย อ๋อเราตั้งรับนะครับผมไม่เป็นไรไม่มาไม่เป็นไรกูชาร์จพลังรอเลย และเบจิต้าทำไงครับ ปล่อยพลังขั้นสุดยอดระเบิดออปเพนไฮเมอร์ โอ้โห หลับเลยไม่เป็นไรครับโบลี่ พ่อมาแล้วลูกไม่ใช่ โบลี่พุ่งไป เบจิต้าทำไงเบ่งพลังเอากลับคืนร่างเดิมอะไรของมึงเนี่ย ปึ๊บหวังว่าแกจะมีชีวิตรอดกลับไปนะ เอาโดนกันได้ไอ้เชี่ย ปึ๊บหลบซ้ายหลบขวาต่อยต่อย combo เชี่ยตัวยังใหญ่เบจิต้าไม่ใช่ตัวยังใหญ่โบลี่ อุ้ยโดน combo โดน combo หลบซ้ายหลบขวา ทำไงครับ พุ่งเข้าไปแบบนี้เตะ กันได้เฉย จึ๊บหลบซ้ายหลบขวา warp ด้านหลัง warp ไม่ยังเตะกูโดนโอ้โหชิบหายแล้วเดินจะหมด ชาร์จพลังก่อน มึงเจอโอเมก้าบัสเตอร์เอาชิบหายมันปล่อยก่อน เอ้ย เฮ้ยยกูเร็วกว่า สารโลกเป่าประโยชน์น่า แกจะได้ไปสบายเดี๋ยวนี้แหละ ครับ ยิงเข้าไป นัดพิเศษเลย โอ้โหหลับเลย เรียบร้อย จากนี้ไปค่อยๆเชือดแกจนตายแล้วกันไม่ครับพี่มันตายแล้วฮะ โอเคครับคลิปมีประมาณนี้ครับผมใครชอบกดไลค์กดติดตามเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย